สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับพัฒนากร Channel นะครับ Channel สำหรับคนที่สนใจการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับองค์กรนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์โชตินะครับผมแนะนำตัวก่อนเนาะ ผมป้องภัทรกิติมานนท์นะครับ
ครับผมโชติครับโชติวุฒิอินนดาครับ
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับซีรีส์ผู้นำนักพัฒนานะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงกลับไปเชื่อมนะกับสามเสาหลักขององค์กรที่มีชีวิตนะครับ ตอนที่แล้วเราพูดถึงผู้นำนักพัฒนากับการสร้างความเป็นจัดการตัวเอง อันนี้เราก็จะมาดูเสาหลักตัวที่สอง ภาษาอังกฤษคือคำว่า wholeness เราเราแปลเป็นไทยว่าการดูแลคนแบบเป็นองค์รวมนะ ก็จะมาดูกันว่าผู้นำนักพัฒนาจะมีบทบาทยังไงบ้างกับเสาหลักตัวนี้นะ ทีนี้ก่อนจะไปสู่ตรงนั้นเนี่ยอยากอยากชวนอาจารย์โชตินิยามหน่อยครับ ความเป็น wholeness หรือการดูแลคนอย่างเป็นองค์รวมเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างฮะ
อืม ก่อนอื่นต้องต้อง ผมขอเริ่มที่องค์รวมก่อนเนาะการการที่เป็นองค์รวมเนี่ยหมายถึงว่าคนทั้งคนเนี่ย สามารถปรากฏตัวได้อย่างเต็มตัวนะครับ ในองค์กรแบบที่เรารู้จักกันทั่วไป หรือที่คนคุ้นชินกันเนี่ย คนจะปรากฏตัวในเสี้ยวของ ผู้มาทำงานนะครับผู้มาทำงานก็คือเอาฝีไม้ลายมือบางอย่างของเรา เข้ามา ใช้เป็นประโยชน์กับงานที่ทำ นะครับแล้วก็เพื่อจะมีผลตอบแทนอะไรแลกเปลี่ยนกันก็ว่ากันไป นะครับนั้นในการที่ คนส่วนใหญ่ในองค์กรส่วนใหญ่ ใช้ผู้คนเนี่ย ก็คือจะใช้เพียงแค่เสี้ยวเดียวที่องค์กรต้องการ นะครับ ทีนี้พอมาพูดถึง สิ่งที่จะเอื้อต่อการเป็นผู้นำนักพัฒนาเนี่ย ให้สามารถ เรียกว่าเปิดมิติขององค์กรได้มากที่สุด นะครับ อันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆก็คือการเปิดรับคน ที่ สามารถเข้ามาได้อย่างเต็มตัว ครับนั่นหมายถึงว่าคุณค่าของคนเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัด เพียงแค่ ความเก่งบางอย่างความชำนาญบางอย่าง นิสัยบางอย่างพฤติกรรมบางอย่าง ความเชื่อหรือคุณค่าบางอย่าง ของผู้คนเท่านั้น แต่สามารถที่จะรองรับ คนที่ เป็นชีวิตจริงๆของคน ทั้งทั้งชีวิตทั้งคน ซึ่งมีทั้งจุดที่ เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้เลย แล้วก็จุดที่ อาจจะต้องดูแลแก้ไขแล้วจะเป็นประโยชน์มากขึ้น นะครับรวมถึงอาจจะมีจุดที่แบบ ยังยังรอที่เอามาใช้เป็นประโยชน์โดยที่ยังไม่ต้อง ไม่ถือว่าดูแลแก้ไขอะไรมากก็ได้แต่ว่า มันไม่ได้มีที่ทางให้อยู่เหมือนองค์กรทั่วไป นะครับ อันนี้ก็คือถ้าพูดสั้นๆก็คือว่าการเป็นองค์รวมของคนสามารถแสดงตัวปรากฏได้เต็มที่ในองค์กร นะครับก็จะ ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ มีคุณค่าใช้ประโยชน์เติบโตได้เต็มที่ในองค์กร นะครับนั้นการดูแลคนอย่างเป็นองค์รวม ก็เลยมีความสำคัญ นะครับมีความสำคัญกับ กับผู้นำนักพัฒนาเพราะว่าคำว่านักพัฒนาเนี่ย เรากำลัง <coughs> เน้นในนิยามที่ว่า ผู้นำของเราเนี่ยสามารถที่จะ เปิดศักยภาพคนได้ แล้วก็นำศักยภาพเหล่านี้ไปสู่ทีมไปสู่องค์กร
อืม
ครับ
อืม การที่คนมาปรากฏตัวได้ทั้งตัวนะ ผมเห็นภาพนี้เหมือนกันนะคือในองค์กรส่วนใหญ่เราก็จะเจอนี้บ่อยคือก้าวเข้ามานี้ทำงานแล้วให้ทิ้งเรื่องอื่นไว้ อย่างเมื่อกี้อาจารย์โชติก็บอกว่า เออมันมันคล้ายๆเป็นความคาดหวังที่ลอยอยู่ในอากาศเหมือนกัน สำหรับองค์กรแบบเก่าที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่อง wholeness เนี่ยคือคุณเข้ามาในที่ทำงานปุ๊บคุณต้องฉายแต่ภาพความเป็น professional
อืม
อืมหรือว่าแสดงแต่จุดแข็งบางอย่างเท่านั้นออกมา ทีนี้มันก็จะมีส่วนอีกหลายๆส่วนเลยที่ถูกตัดทิ้งออกไป เมื่อกี้อาจารย์โชติพูดถึงสามอันใช่ไหม อันที่หนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นผมไม่แน่ใจนะคืออะไรแต่ที่ได้ยินชัดๆนี่มีสองอัน
อืม
คืออันหนึ่งก็อาจจะเป็นด้านที่มันอาจจะไม่ได้แข็งนัก
ครับ
อืมแต่ตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันก็จะส่งผลด้วยในบางรูปแบบ
อืม
อืมตัดทิ้งมันก็ไม่ได้ตัดทิ้งไปจริงๆเนาะ
อืม
อืมกับอีกอันหนึ่งก็พอพอเข้ามาได้แต่จุดแข็งที่ถูกคาดหวังนะมันก็อาจจะมีศักยภาพบางอย่างที่ที่ถูกตัดทิ้งไปอย่างน่าเสียดายก็ได้
อืม
อืม ทีนี้อยากอยากชวนอาจารย์โชติขยายตรงนี้นิดนึงฮะว่าพอมันเกิดการตัดแบ่งตรงนี้แล้วเนี่ย ผลผลที่ตามมามันส่งยังไงได้บ้าง
อืมผลที่ตามมา <coughs> คือการเอาคนเข้ามาเป็นเสี้ยวเดียวนะครับ เอาคนมาเป็นเสี้ยวเดียวนะ มีผลที่น่าสนใจ หลายๆเรื่องนะหลายๆเรื่องนะครับ ในเรื่องแรกก็คือว่าพอเราเปิดรับเขาเป็นเสี้ยวเดียวเนี่ย หมายถึงว่ามันอาจจะบอกเป็นไหนก็ได้ว่าเสี้ยวอื่นเป็นเสี้ยวที่ต้องห้าม ห้ามให้โผล่ให้ปรากฏขึ้นมา แน่นอนใน ในองค์กรเนี่ยเราเรามักจะมีคุณค่าบางอย่างที่เป็นคุณค่าขององค์กรที่ อาจจะปรากฏไว้โดยกำหนดไว้โดยผู้บริหารหรือตกลงกันกับผู้คนในองค์กรก็ตาม อย่างเช่นขยันซื่อสัตย์อดทน สร้างสรรค์นะ หลายๆองค์กรก็จะเอาคุณค่าบางอย่างมาเรียงเป็นชื่อเป็นตัวย่อแล้วก็ประกอบกันเป็นชื่อขององค์กรเนาะก็เป็นอะไรที่เก๋ๆแล้วก็จำง่ายครับนั้น มันเกือบจะบอกเป็นในว่าอะไรที่ไม่ใช่พวกเนี้ยอย่าเอาเข้ามานะครับอาจจะไม่มีประโยชน์กับองค์กรหรือบางเรื่องเป็นเรื่องต้องห้ามด้วยซ้ำไป นะครับ อย่างเช่นองค์กรนี้เป็นองค์กรที่หวังผลกำไรสูงสุดมากที่สุด เราเข้ามาเพื่อสร้างกำไรเป็นเม็ดเงิน เพราะฉะนั้นบางองค์กรที่เป็นแบบนี้แรงๆเนี่ยเรื่องของการที่จะไปดูแลสังคมหรือสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องอื่นๆเนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องที่ไม่ไม่สำคัญแล้วอาจจะเป็นเรื่องต้องห้ามในบางองค์กรด้วยซ้ำไป
อืม
นี่พูดถึงอย่างสุดขั้ว
ครับ
นะครับนั้นอันที่หนึ่งก็คือว่า มันเป็นการตัดเอาเพียงบางบางส่วนเข้ามาแล้วก็ปฏิเสธส่วนที่เหลือ นะครับ อันที่สองก็คือว่าในการที่จะ ตอบโจทย์องค์กรที่ต้องการไปถึงเป้าหมายหรือ วิชั่นอะไรของเขาก็ตามเนี่ยนะครับ ในการที่จะไปถึงเป้าหมายหรือว่าจุดหมายบางอย่างเนี่ย มันมีอุปสรรคบางอย่างในบุคคล
อืม
ซึ่ง มักจะไม่ได้ถูกแก้ไขเพราะว่าอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นความที่ไม่เป็นมืออาชีพ
อืมเช่นอะไรยกตัวอย่างได้ไหม
นะครับ เช่น เช่นว่า คนบางคนอาจจะ ไม่ได้เก่งเรื่องของการทำข้อมูล รายงานข้อมูล หรือไม่ได้เก่งในเรื่องของ การที่ทำเอกสารแบบละเอียดถี่ถ้วนครบถ้วนไม่ได้ทำงานตามขั้นตอน
อืม
ที่ต้องเป็นไปนะครับ ที่ได้วางไว้นะครับ นั้นอุปสรรคเหล่านี้ จะถือว่าเป็นข้อบกพร่องของผู้คน ซึ่งคุณจะต้องไปแก้ไข นะครับ ในในบางคนเนี่ยการแก้ไขเรื่องพวกนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องยากผ่านการฝึกฝนอบรมนะครับ
อืม
ทำให้มีความรู้ทำให้ฝึกทักษะเขาสามารถแก้ได้ แต่ในในในคนอีกหลายๆหลายๆคนเนี่ยบางเรื่องจะเป็นเรื่องยากเป็นพิเศษ
อืม
นั้นความยากความง่ายของเราเนี่ยในการที่จะ แก้แก้แก้จุดทักษะของเราหรือ เอ่อ แก้ประเด็นบางอย่างที่เป็น นิสัยหรือจะเป็น จะเรียกว่าเป็นจุดอ่อนของเราก็ได้นะบางบางบางครั้งเนี่ยบางเรื่องกับบางคนเป็นเรื่องยากเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ต้องการการดูแลที่ไม่เหมือนกัน นะครับ นี้พอต้องการการดูแลที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะถูกจำกัดด้วยกรอบที่ว่า บางเรื่ององค์กรจะไม่เข้าไปยุ่งหรือห้าม เข้ามายุ่งห้ามให้เรื่องเหล่านั้นนะโผล่ปรากฏในองค์กร
อืม
นะครับ บางคนเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันมันเกี่ยวเนื่องไปถึงความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับพ่อแม่ก็ตามนะครับ นั้นเรื่องเหล่านี้ถ้าไม่ได้ถูกดูแลคลี่คลายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ ความสามารถบางอย่างนะครับอุปสรรคของความสามารถบางอย่างที่องค์กรต้องการได้ นะครับ
อืม
นี่คือนี่คือข้อที่สองนะครับข้อที่สองคือ อุปสรรคในการพัฒนาคนบางอย่างเนี่ย จะแก้ไม่ได้จะดูแลไม่ได้ถ้าไม่เปิดมิติอื่นของผู้คน นะครับ ข้อที่สามก็คือว่า มีมิติอื่นของผู้คนที่เป็นศักยภาพที่ยังไม่ได้เอามาใช้เต็มที่ในองค์กร
อืม
นะครับแล้วก็เป็นมิติที่องค์กรอาจจะคาดไม่ถึง นะครับ มิติที่มีคุณค่าที่รออยู่เนี่ยเมื่อไม่มีพื้นที่ในองค์กร
อืม
ไม่ได้เปิดรับไว้เนี่ย ทำให้ทำให้พนักงานคนนั้นเนี่ย รู้สึกประการแรกอึดอัดแหละ อึดอัดในองค์กรว่าเออ มันมันตอบโจทย์ชีวิตเขาไม่ได้เต็มที่ หรือองค์กรเนี่ยอาจจะกินเวลาเอาเวลาจากเขาไปเยอะ
อ่า
ในการมาทำงานในองค์กรทำให้โจทย์บางอย่างที่เขารออยู่ที่จะเติมเต็มในชีวิตเนี่ยไม่สามารถตอบได้ นะครับก็จะมีแรงตึงไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับวันดีคืนดีก็คือคนเก่ง ก็จะออกไปอยู่ที่อื่น นะครับเพราะว่าความเก่งของเขาเนี่ยไม่สามารถเข้ามาตอบโจทย์ในองค์กรได้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นความเสียดายเป็นความน่าเสียดายขององค์กรที่ไม่สามารถใช้คนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืม เมื่อกี้ที่ผมได้ยินมีมีสองเรื่องน่าสนใจนะ คืออันหนึ่งอาจารย์โชติบอกว่าโดยเฉพาะมุมที่มันส่งออกมาเป็นเป็นปัญหาในในทักษะเรื่องงานบางอย่างเนี่ยมีอาจารย์โชติบอกว่าบางทีมันมีราก มาจากเรื่องอื่นๆที่ถ้าไม่ได้เปิดให้กับความเป็น wholeness เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพูดคุยกันได้ในองค์กร ถูกไหมครับอืมแล้วพอไม่ได้เปิดมิติให้กับการพูดคุยที่ไปถึงรากนั้นเนี่ยบางทีไอ้ปัญหาที่มาเกิดในงานนั่นแหละมันแก้ไขไม่ได้
ครับ
อีกอันหนึ่งคือศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่เนาะอันนี้ก็สนใจเหมือนกันว่ามันไปได้ถึงขนาดไหนนะฮะ เช่นถ้าสมมติเวลาว่างผมชอบวาดรูปเงี้ยแต่มาในงานปุ๊บเขาให้ผมทำแต่บัญชีเงี้ย ถ้าไปสู่ wholeness เนี่ยมันสามารถเอาเรื่องพวกเนี้ยเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อืมอืม จริงๆน่าสนใจนะครับถ้าไปสู่ wholeness จะเอาเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอ่อผมว่าเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว นะครับอยู่ที่ว่า ใน ในความ ความสามารถขององค์กรนะความสามารถขององค์กรที่จะเปิดรับ และดูแล wholeness เราเอามาใช้เป็นประโยชน์เนี่ย มันมีประสบการณ์มันมีความสามารถแค่ไหนซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่องค์กรเองก็ต้องฝึกฝน เป็นเรื่องที่องค์กรต้องฝึกฝน เพราะฉะนั้น หลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือว่า มันมี มันมีเงื่อนไขหรือมีประตูที่ปิดกั้นอยู่ ในองค์กรทั่วไปนะจะมีการเซตเงื่อนไขที่ปิดกั้นอยู่ อย่างเช่นอาจารย์ป้องบอกว่าเก่งวาดรูป อย่างเงี้ย บางองค์กรก็จะมีมาตรฐานไม่เหมือนกันนะครับแล้วอาจารย์ป้องทำบัญชีอยู่เนาะอาจารย์ป้องทำบัญชีอยู่ อาจารย์ป้องอาจจะเห็นว่า องค์กรกำลังมีโปรเจกต์บางอย่าง ที่มันต้องอาศัยความสามารถในการสร้างสรรค์ สื่อบางอย่างออกมาเนาะซึ่ง การคิดแบบนักวาดหรือทักษะของนักวาดเนี่ย มันอาจจะมีเปิดตัวเลือกอะไรสำคัญสำคัญขึ้นมา หรือการระดมความคิด หาสิ่งใหม่ๆในองค์กรเนี่ย ทักษะของนักวาดนี่อาจจะกำลังมองเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่เหมือนคนอื่น แต่ พื้นที่ของนักบัญชี กับโปรเจกต์ใหม่ที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มาอยู่ด้วยกันหรือมันอาจจะถูกห้ามด้วยซ้ำไปว่าคุณ คุณต้องทำบัญชีไปนะ
อ่ะ คือถ้าองค์กรที่ไม่เปิดให้กับเรื่อง wholeness เลย ก็จะตัดตัด option นี้ออกไปทันที ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
คือคุณทำบัญชีก็แค่เนี้ย
ครับ
คุณถูกเรียกร้องแค่นี้แล้วต้องทำแค่นี้ การที่จะไปคิดเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องต้องห้ามคำของอาจารย์โชติใช้
ใช่
ประมาณนั้น
นะครับ ลึกที่มีข้อแม้กลับมาด้วยซ้ำไปว่าคุณทำบัญชีคุณยังทำไม่ perfect เลยคุณยังทำไม่ได้ดีเลยคุณจะดิ้นรนไปยุ่งอะไรกับคนอื่นมากนัก นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นระดับของการตั้งตั้งประตู ตั้งเงื่อนไขขององค์กรซึ่งมีไม่เท่ากัน บางองค์กรอาจจะ strict มากเข้มงวดมากคุณไม่สามารถขยับออกจากพื้นที่ตัวเองได้เลย นะครับในขณะที่บางองค์กรก็อนุญาตให้คุณขยับได้ นะครับแต่อาจจะมีเงื่อนไขนะอ่าอย่างเช่นคุณทำเรื่องอื่นนอกเวลาไม่ใช่นอกเวลานอกงานของคุณได้ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเห็นไหมครับก็จะมีเงื่อนไขแล้วว่าองค์กรไหนได้แค่ไหน แล้วในการที่คุณอยากจะทำเรื่องอื่นนอกขอบเขตงานของคุณคุณจะต้องขออนุญาตใครบ้างหรือเปล่า นะครับแต่ละองค์กรก็มีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน นะครับถ้าพูดถึงองค์กรที่ดูแล wholeness ได้อย่างเป็นองค์รวมแบบ อาจจะสุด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 ทางหน่อยนะ มันก็จะมีการเป่าประกาศได้ว่าเออตอนนี้เรากำลังมีโปรเจกต์นี้อยู่ใครอยากที่จะเข้ามาร่วมใครที่ดูโปรเจกต์นี้แล้วศึกษาโปรเจกต์นี้แล้วอยากจะเข้ามาร่วมโดยไม่มีข้อแม้เลยว่าคุณจะอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับจะเป็นโปรเจกต์สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับไม่มีข้อแม้ว่า คุณต้องต้องอยู่ในเฉพาะในเรื่องของ อาร์ ดี หรือฝ่ายผลิต ไม่จำเป็นคุณอาจจะอยู่โลจิสติกคุณอาจจะอยู่บัญชีการเงิน คุณสามารถเข้ามาร่วมได้ นะครับนั้นองค์กรที่ที่ดูแล wholeness ดีเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดรับ อะไรได้มากมาย
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความท้าทายว่าโอเค คนมีอิสระมาก
ครับ
นะนี่เราลองพูดถึงคนมีอิสระมากอิสระเนี่ยมาคู่กับความรับผิดชอบเสมอ
อืม
freedom กับ responsibility มามามาด้วยกัน
ครับ
นะครับนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละองค์กรมีศิลปะในการที่จะ balance ตัวเองได้ครับ
โอเคนี่ผมมีคำถามสองข้อนะทีละข้อแล้วกันนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้ย้อนกลับไปเรื่องเรื่องที่อาจารย์โชติพูดตอนแรก เรื่องการกำหนดค่านิยม อืม core value หรืออะไรก็ตามนะฮะที่คนอยู่ในองค์กรนี้หรือแม้แต่ ดี เอ็น เอ นะผมเข้าใจอย่างนั้นนะคือลักษณะร่วมของคนที่นี่ ต้องเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้มันขัดแย้งกับ wholeness ที่เรากำลังพูดถึงไหมฮะ
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ ผมผมจะพูดว่า ทั้งขัดและไม่ขัดอยู่ที่องค์กรนั้นทำอย่างไรเนาะ หลังจากที่ได้กำหนด value ของตัวเองแล้วนะครับ ผมพูดในมุมที่ไม่ขัดก่อนนะในมุมที่ไม่ขัดเนี่ย การกำหนด value ชัดเจนก็คือสิ่งที่ องค์กรเห็นคุณค่าชัดเจนว่าเนี่ย เราอยู่ด้วยกันแบบนี้เรามีวิธีการอยู่ร่วมแบบนี้ อันนี้ผมเชื่อว่ามีความจำเป็น
ครับ
ที่ได้ที่ได้ร่วมกันกำหนดทำให้มันชัดเจน นะครับแล้วก็ให้มันเป็นของจริงว่าเรากำลังอยู่ร่วมกันแบบนี้จริงๆนะครับ
อืม
ความชัดเจนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ช่วย ช่วยได้เกื้อกูลในเรื่องของ wholeness ด้วย
ครับ
นะครับแต่ความชัดเจนเนี่ยคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นณปัจจุบันว่าปัจจุบันองค์กรเราอยู่ด้วยกันแบบนี้
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนไม่ได้ และไม่ได้หมายความว่ามีสิ่งอื่นไม่ได้
อืม
มีคุณค่าอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ห้าม
ครับ
ไม่ได้ห้าม นั้น ในใน value ขององค์กรที่เปิดรับ wholeness เนี่ย มันยังมีอยู่ข้อหนึ่งเป็นอย่างน้อยที่พูดทำนองว่า
อืม
เราเปิดรับผู้คน
อืม
ได้อย่างเต็มตัว
ความหลากหลาย
ใช่เราต้อนรับความหลากหลายเรา
อืม
ไม่มีแบ่งแยกเราไม่รังเกียจเดียดฉันอะไรก็ตาม
โอเค
นะครับ
อืม
ไหมครับมันจะแฝงอยู่ในนั้นด้วย
อืม
นะครับแล้วก็พอมันมี value แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยหมายถึงว่ามันเปิดรับที่จะ วิวัฒนาการ value ของมันได้เรื่อยๆนะครับอันนี้คือมุมที่ว่ามันจะเกื้อกูลกัน
อืม โอเคครับ
ครับ
แล้วมุมที่ขัดกันแล้วครับ
มุมที่กัดกันขัดกันก็คือว่า มักจะเป็นมุมที่ว่า value เนี่ยถูกกำหนด
อย่างตายตัว
ด้วยใช่อาจจะด้วยใครบางคนหรือคนบางกลุ่มในองค์กร
อืม
นะครับ บรรพบุรุษของเราพูดแบบนี้มาหนึ่งร้อยปีที่แล้ว
โอเค
นะครับแล้วเราก็เขียนไว้บนฝาผนังอยู่ในศิลาจารึก
อืม
ฝังไว้บนประตูทางเข้าของบริษัท
อืม
นะครับ ทำนองว่าเปลี่ยนไม่ได้
อืม
ทำนองว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเคารพ อาจจะถึงขั้น บูชา
อืม
ข้อกำหนดเหล่านี้ นะฮะ
เป็นศีลนะ
อ่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิด value แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือมีแต่คนต้องเคารพแล้วก็แตะต้องไม่ได้
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่า มันจริงหรือเปล่าที่คน เคารพแบบนั้นแตะต้องไม่ได้แล้วก็จะอยู่ในหัวใจของทุกคนจริงๆนะครับอืม
อืม โอเคครับ อืมอีกข้อหนึ่ง พอพอพูดถึง wholeness โดยเฉพาะในประเด็นที่ เราบอกว่าบางครั้งปัญหาที่มันเกิดในงานเนี่ยมันมีรากมาจากมิติอื่นๆนะครับ ทีนี้คำถามคือเวลาองค์กรให้ความสำคัญเรื่องนี้เนี่ยถามไปสุดทางเลยคือมันต้องมันต้องเปิดเผยชีวิตส่วนตัวต่อกันขนาดไหนนะ
อืมอืมอืม อันนี้น่าสนใจครับน่าสนใจมาก มันไม่มีเกณฑ์ตายตัวนะครับว่าเราจะต้องเปิดเผยขนาดไหน
อืม
แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นวาระขององค์กร ที่แต่ละองค์กรมีการเรียนรู้ ไปเรื่อยๆแต่จะเปิดได้ขนาดไหนเนี่ยผมขอให้ดูที่ผู้นำองค์กร
ครับ อืม
นะครับ เพราะว่าองค์กรนั้นเนี่ยผู้คนจะเปิดรับ wholeness ซึ่งกันและกันได้มากแค่ไหน อยู่ที่ผู้นำปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่าง
อืม
นะครับคือผู้นำเนี่ยแสดงตัวในองค์กร ด้วยความเต็มตัวแค่ไหน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วแล้วผู้นำที่ มี sensing มีชีพจรต่อกับองค์กรได้ดีเนี่ย
อืม
ก็จะรู้ว่าจะต้องเผย ความเป็นตัวเต็มของตัวเนี่ยแค่ไหน
อืม
อันนี้ไม่มีเกณฑ์ตายตัว นั่นหมายถึงว่า เมื่อวาระที่สำคัญมาถึง ผู้นำสามารถเผยตัว
ครับ
ได้ทั้งหมดเช่นกัน
อืม
นะเมื่อวาระมาถึง
อืม
นะครับนะ
โอเคครับจริงๆจริงๆมันเหมือนอาจารย์โชติก็ตอบคำถามต่อไปซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายใน อี พี นี้ผมไประดับหนึ่งนะ อืมคือย้อนกลับไปที่บทบาทของผู้นำนักพัฒนาเนี่ยฮะ จะมีอะไรบ้างที่ทำได้เพื่อเอื้อให้เกิดการดูแลคนแบบเป็นองค์รวมตรงเนี้ยอย่างเมื่อกี้อาจารย์โชติก็พูดเรื่องการเผยตัวเองเนาะ อืมมันมีอื่นๆอีกไหมฮะที่ผู้นำนักพัฒนาจะทำได้
ครับ จริงๆโดยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยการที่ให้คนเผยตัวได้มันก็จะกลับไปสู่เรื่องของการสร้างความปลอดภัยในองค์กร การสร้างความปลอดภัยในองค์กรที่ที่ มันเกี่ยวข้องไปสู่ wholeness ที่ว่า ถ้าถ้าเรามีความอึดอัดมีความลำบากอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้ ได้จริงแล้วก็ทำให้สมาชิกในองค์กรเนี่ยมาดูแลเรื่องนี้ด้วยกันได้ เรารับความช่วยเหลือจากเพื่อนได้ นะเวลาที่เรากำลังเรียนรู้เราทำผิด นะครับ เราจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับนั้นความปลอดภัยก็จะเปิดเผยในมุมที่เราทำอะไรพลาดไป นะครับแล้วก็มีมุมที่ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ด้วยกัน
อืม
นะครับนั้นอันเนี้ยผู้นำก็จะมีส่วน มีส่วนเป็นสำคัญตรงนี้มากว่า ในเมื่อสมาชิกในองค์กรเนี่ยกำลังเรียนรู้กำลังทำพลาดบ้างผิดบ้างถูกบ้างเนี่ย เขาสามารถที่จะเปิดตัวเอง
อืม
แล้วก็เรียนรู้ได้เต็มที่แค่ไหน
อืม
เพราะว่าในการเปิดเรียนรู้จริงๆเนี่ยไม่มีทางหรอกครับที่เราจะไปตีกรอบไว้ว่าคุณพูดได้แค่เรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
ในเมื่อปัญหาจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วมันไม่มีกรอบ
อืม
นะครับ อย่างเช่นการที่พนักงานบางคน อาจจะดูเหมือนจะจะทุจริตก็ได้ มีการดึงเงินผันเงินหมุนเงิน นะครับแล้วก็ทำให้บริษัทเกิดความเสียหายนะครับถ้าเราสนใจเพียงแค่ว่าการดึงเงินหมุนเงินผันเงินเป็นเรื่องผิด
อืม
เราก็จะสนใจแต่การลงโทษ พนักงานคนนั้นอาจจะได้รับการลงโทษหรือถูกไล่ออก แต่มันไม่ได้แก้ มันไม่ได้แก้อย่างจริงจังว่าพนักงานคนต่อไปจะไม่เกิดปัญหาแบบนั้น
อืม
นะครับอันนี้เราพูดถึงว่า ความเป็นพนักงานหรือเป็นผู้คนโดยปกติเนี่ย
ครับ
มีความเสี่ยงที่จะ เกิดความลำบากในชีวิต
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะ จำจำเป็นในบางขณะในในบริบทของเขาเนาะในความสามารถในมุมมองเขาว่าฉันจะต้อง ทำผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างบ้างเพื่อที่จะต้องมีชีวิตอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ลงไปดูในเรื่องนั้นเงื่อนไขนั้นจริงๆเราก็ได้แต่ไล่คนที่หนึ่งออก
อืม
คนที่สองออกคนที่สามออก ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเรากลับมาดูว่าเออ ทำไมพนักงานถึงต้องมีความลำบากในเรื่องเงิน แล้วไปดูแลเขาว่าเขาจะดูแลจัดการเรื่องเงินของเขาได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งมันเริ่มเข้าไป ถึงการอยู่ใน ในครอบครัวเขาในการดูแล สมาชิกครอบครัวดูแลการเงินของครอบครัวเห็นไหมครับมันต้องไปอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งบริษัทอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องไป
อืม
นะครับนั้นเรื่องของการเปิด เปิด พื้นที่ที่ต้อง เข้าไปดูแลเรื่องอื่น นะอันเนี้ย ก็คือเปิดเรื่องของความปลอดภัยได้อย่างเต็มที่ซึ่งผู้นำเป็นสิ่งที่ต้อง เป็นอันแรกที่ที่ต้องปฏิบัติ
อืม
นะครับเปิดพื้นที่ความปลอดภัย นะ อีกอันหนึ่งที่ผมเชิญชวนก็คือเรื่องของ การเปิดรับความสามารถที่หลากหลาย
อืม
เปิดรับความสามารถที่หลากหลายซึ่ง มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องยากและเรื่องง่ายของผู้นำ เรื่องง่ายคือว่าบังเอิญความหลากหลายนั่นนะมันตอบโจทย์บริษัททันที
อืม
อันนี้เป็นเรื่องง่ายมากเลย
ครับ
นะครับ แต่เรื่องยากก็คือว่า บังเอิญความหลากหลายนั้นนะมันมองไม่เห็นทันทีว่ามันจะตอบโจทย์บริษัทยังไง
อืม
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณคิดอะไรแผลงๆคุณคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
คุณคิดอะไรแล้วมันไม่เห็นตอบโจทย์เป็นธุรกิจ นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าผู้นำเล่นเรื่องพวกนี้เป็นเนี่ย คำถามต่อมาคือว่าไอ้ความคิดแผลงหรือคิดไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย มันเป็นจุดที่เริ่มชี้อะไรไป อย่าง เป็นทิศทางใหม่ๆที่บริษัทไม่เคยมอง
อืม
แล้วมันจะเริ่ม พัฒนาต่อยอด เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับองค์กรได้บ้างไหม
อืม
มันจะมีคำถามที่ตามมาที่ผู้นำจะไม่รีบปัดมันตกเร็วเกินไป นะอันนี้คือความเปิดรับความสามารถที่หลากหลาย
อืม
นะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือการเป็นตัวอย่าง
ครับ
ของการเผยเผยตัวเต็มของของผู้นำ
อืม
ในวาระที่เหมาะสม
อืม
นะครับ อย่างเช่น ถ้าถ้าผู้นำกำลังเห็นประเด็นว่า ผู้คนในองค์กรมีความยากลำบากในการบริหารเงินของตัวเอง
อืม
มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เรื่อยเลยยืมกันไปยืมกันมาแล้วก็โกงแชร์หรืออะไรกันนะครับ ผู้นำเห็นประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญปั๊บ แทนที่ผู้นำจะสั่งว่าห้ามเล่นแชร์ ห้ามยืมเงิน
อืม
นะครับ ผู้นำก็มาสนใจว่าเออทำไมคนถึงบริหารเงินได้ไม่ดีแล้วก็อาจจะเอาเคสตัวเองตัวอย่างก็ได้นะตัวเองก็อาจจะ
อืม
เริ่มหันมามองตัวเองว่าจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเยอะกว่าคนอื่นนะแต่เขาก็ไม่ได้บริหารเงินดีกว่าคนอื่น
อืม
สมมุตินะอันนี้คือความความเป็นมนุษย์ปกติที่ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ผู้นำกำลังมีปัญหาที่ไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วปัญหาที่มันเกิดในองค์กรเนี่ยมันคือสัญญาณที่ดีว่าเอ้ย เราลองมาทำงานเรื่องนี้ร่วมกันสิเรามาเรียนรู้ร่วมกัน
อืม
คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานแล้วผู้นำเปิดเผยตัวแบบเนี้ย
อืม
คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรากลับมาดูแลเรื่องของการบริหารการเงินของเราร่วมกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะแต่ว่ามันกลับเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ย มาร่วมมือกันทำ แล้วน่าจะมีความสนุกมีความสุขด้วยซ้ำไป
อืม
ในเมื่อผู้นำก็ไม่ได้เหนือจากเราเท่าไหร่
อืม
นะครับนั้นการการพัฒนาเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาในองค์กรเนี่ย มันกลายเป็นว่าทุกคนรวมทั้งผู้นำ
อืม
ได้ทำงานด้วยกัน ในความเป็นมนุษย์ปกติ ที่ได้ที่ได้เกิดขึ้น นะครับพอเรื่องนี้เริ่มทำงานเป็นความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ เรียนรู้อย่างแท้จริงว่าการเผยตัวของผู้นำเนี่ย มีผลอย่างมากในการที่จะ ทำให้ชีพจรของคนในองค์กรทุกคนเนี่ยเต้นไปด้วยกัน
อืม โอเคดีมากเลยครับ เนาะผมสรุปเนาะที่ผู้นำทำได้หนึ่งก็สร้างพื้นที่ที่เปิดรับมิติ มิติที่มันอาจจะไม่ได้ตรงเกี่ยวข้องกับงานโดยตรงใช่ไหมฮะ อันที่สองก็เปิดรับความสามารถที่หลากหลายด้วยโดยเฉพาะผมนึกถึงคำนี้นะคือการ honor honor ความสามารถที่หลากหลายที่อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องงานในทันที อืม ส่วนอันที่สามก็เป็นการเผยตัวของผู้นำ ทีนี้ในอันแรกที่ที่ฟังอาจารย์โชติเนี่ยผมทำให้ผมนึกนะ คือบางครั้งเวลาเดินเข้าไปในองค์กรเนี่ยมันจะมีสิ่งที่มันลอยอยู่ในบรรยากาศที่ก็เป็นเรื่องน่าสืบค้นเหมือนกัน มันจะมีคล้ายๆข้อห้ามบางอย่างที่อาจจะไม่ได้พูดชัดๆแต่มันสัมผัสได้ ว่าเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอะไรได้อะไรห้ามพูด อืมแล้วผมว่าที่อาจารย์โชติพูดมาอันหนึ่งเนี่ยเผยๆมานะ ผมว่าอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่มันเป็นการตัดแบ่งที่อาจจะสร้างความเสียหายได้เยอะเหมือนกันคือ พอเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนต้องห้ามเผยเผยจุดอ่อน ห้ามผิดพลาดหรือแม้แต่ห้ามกังวล นี่ก็เจอได้เยอะเหมือนกัน อืม โอเคเนาะครับครับก็วันนี้เข้มข้นนะครับขอบคุณอาจารย์โชติและเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ